สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำการต่อสายใช้งานสวิตช์ไฟฟ้าแบบไม่ต้องสัมผัสที่ตัวสวิตช์ให้กับเพื่อนๆครับ สวิตช์ไฟฟ้าแบบไม่ต้องสัมผัสนะครับหากเพื่อนๆติดตั้งบริเวณหน้าห้องน้ำก็จะช่วยลดการสัมผัสสวิตช์จากมือที่เปียกได้หรือติดตั้งบริเวณห้องครัวหรือทางเข้าประตูบ้านก็จะช่วยลดการสัมผัสเชื้อโรคหรือแบคทีเรียที่อาจจะติดอยู่บริเวณสวิตช์ไฟฟ้าได้ครับ ซึ่งสวิตช์แบบไม่ต้องสัมผัสนะครับทั่วไปก็จะมีจำหน่ายรุ่นที่ต้องใช้สายนิวทรัลและรุ่นที่ไม่ต้องใช้สายนิวทรัลครับโดยในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำการต่อสายใช้งานในรุ่นที่ไม่ใช้สายนิวทรัลซึ่งเพื่อนๆสามารถติดตั้งแทนสวิตช์ทางเดียวที่บ้านของเพื่อนๆได้ครับ ที่ด้านหน้าของสวิตช์นะครับก็จะมีแผงกระจกเพื่อป้องกันรอยขีดข่วนและเพื่อง่ายต่อการทำความสะอาดครับ โดยที่ตัวสวิตช์นะครับจะใช้กับโหลดหลอดไฟสูงสุดรวมกันไม่เกินสามร้อยวัตต์ครับ ที่ด้านหลังของตัวสวิตช์นะครับก็จะมีขั้ว L สำหรับสายลายทางด้านไฟเข้าสวิตช์ครับ และมีขั้ว แอล หนึ่ง นะครับสำหรับสายลายทางด้านไฟออกสวิตช์ที่ต่อสายออกไปยังโคมไฟครับ การแกะฝาของสวิตช์นะครับโดยใช้ไขควงแบนงัดที่ร่องเล็กๆเพียงเล็กน้อยครับ ที่ตำแหน่ง box นะครับเราจะเดินสายลายมาสองเส้นนะครับโดยเส้นหนึ่งก็จะเป็นสายลายทางด้านไฟเข้าสวิตช์และอีกเส้นหนึ่งก็จะเป็นสายลายทางด้านไฟออกที่ต่อสายไปยังโคมไฟครับ โดยเราจะต่อสายลายทางด้านไฟเข้าสวิตช์เข้ากับขั้ว L และต่อสายลายทางด้านไฟออกสวิตช์เข้าที่ขั้ว แอล หนึ่ง แล้วขันน็อตให้แน่นครับ เนื่องจากสวิตช์ในรุ่นนี้นะครับไม่ได้เดินสายนิวทรัลมาให้ที่สวิตช์ทางผู้ผลิตจึงให้ติดตั้งตัว capacitor ขนาด ศูนย์จุดสามสาม ไมโครฟาราดมาด้วยโดยให้ติดตั้งคร่อมที่ขั้ว L และขั้ว N ของหลอดไฟครับเพื่อใช้เลี้ยงแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ภายในสวิตช์แต่สวิตช์ในบางรุ่นนะครับทางผู้ผลิตก็จะมีการพัฒนาและการออกแบบวงจรให้ไม่ต้องใช้ตัว capacitor กับสวิตช์ครับ ลองไล่สายวงจรนะครับสายลายก็จะมาเข้าที่ขั้ว L ของสวิตช์ครับ และเดินสายไลน์ออกจากขั้ว แอล หนึ่ง ของสวิตช์ไปยังขั้ว L ของหลอดไฟครับ โดยจะมีตัว capacitor นะครับต่อคร่อมขั้ว L และขั้ว N ที่หลอดไฟครับ และเดินสายนิวทรัลจากขั้ว N ของหลอดไฟนะครับ กลับไปยังจุดต่อสายนิวทรัลของวงจรครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะปิดฝาครอบสวิตช์และทำการจ่ายไฟเข้ามาในวงจรครับ เมื่อจ่ายไฟนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าไฟสีแดงที่สวิตช์ก็จะติดครับ และเมื่อยื่นมือเข้าไปใกล้ๆกับสวิตช์นะครับสวิตช์ก็จะทำงาน หลอดไฟสีฟ้าที่สวิตช์ก็จะสว่าง และสวิตช์ก็จะจ่ายไฟต่อไปยังโคมไฟ หลอดไฟจึงสว่างครับ และเมื่อเราต้องการปิดสวิตช์นะครับก็เพียงยื่นมือเข้าไปใกล้ๆกับสวิตช์สวิตช์ก็จะปิด หลอดไฟก็จะดับครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ